ดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนนะครับท่านผู้ชมอยังมา ตาม เจแดงเนาะครับเนาะ อืม ที่ ที่ขี่มาอั่น
แต่ว่ามีโฆษณาหรือมีสิเปิดบ่มีโฆษณา
มีโฆษณาเข้าเหรอ
แต่ว่าเฮาบ่ได้เงิน
เออบ่ได้เงิน เขียนมาไว้มาถามเจ FC อันขี้โทรมาถามมื้อแลงนี่เด้
ถาม
เขาฝันเกี่ยว เขาฝัน
ว่าไง
เกี่ยวเจว่าอั่นเขาบอกให้มาถามบ้านเลขที่เจแดงแน่ว่าซั่น
137
บ่137บ่อัน FC เพิ่นนั่นโทรมาถามมื้อเช้านี่ว่า ฝันเกี่ยวเจแดงเขาแจ้ซีนมาเต็มรถเลยมาลงบ้านเจแดงว่าซั่น
โอ้
อันมื้อแลงเขาเจ้าสิโทรมาถามอีกเด้
สิถูกไง
เขาจะโทรมามื้อเช้านี่
โทรมาถามเพจพารวยหรือโทรมาถามเจ๊แดง
มาแล้วโทรมาถามเพชรพารวยนี่ล่ะ โทรมาถามไปถามบ้านเลขที่บ้านเจ๊แดงให้แหน่ เจ๊แดงซื้อเลขตัวใด เพิ่นโทรมามื้อแลงเพิ่นสิโทรมาอีกว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใด เขาแจ้เนี่ยมาให้ว่าซั่นเต็มรถเลยมาลงเฮียนเจ๊แดงว่าซั่น
ซื้อหนักก็คือ36 26 16เอ้ยแม่นกะ ซื้อไว้ตัวละแสนแต่ที่แรกน่ะ บ่หลายดอกซื้อละแสนแสนสองแสนนี่ล่ะ ตัวละ1,200ตัวละ2,000 3,000 นี่ล่ะ
ตัวละ 2,000 3,000
เออ แต่ว่าทางนี้เขาเรียกเป็นแสนคือรายได้เรียกเลยนะ
อืม
ซื้อ10,000 10,000ก็12 บาท
อืม
อุ้ยแม่นบ่
เฮ้ย10,000 10,000 12
10,000 ร้อยละ120
100 120
ซื้อหลายเป็น
10,000 120
10,000 120 บาท10,000ซื้อหลายเป็นไดซื้อ100,000 100,000ก็1,200
100,000 1,200
บ้านเฮาเอิ้นจั่งซี้เนาะ
บ้านเฮาเอิ้นเป็นตัวเนาะ
เอิ้นเป็นโตเขาถามว่าซื้อหลายแท้บ่ซื้อ50,000เออ
อืม
50,000ก็600 บาทเนาะ บ่ได้ขายบ่ได้ว่าซื้อ100 บาท200 บาทคืออั่นทางกรุงเทพ
เออเขาขายเป็นบาท
บ่ได้บ่แม่นพันคูณพันเนาะ
เขาขายเป็นบาท
บ่แม่นพันคูณพัน ของเฮาไอ้ซื้อไว้แสนคูณแสนเหลือ16
แต่ว่าตัวหนักคือตัวใดตัวหนัก
36
36
15ก็ซื้ออยู่
15 3
มันซื้อเลขหลายตัวเนาะ
ตัวเลขหลายบ่ที่แน่ๆคือซื้อเลขปู40นี่
15 05 ซื้อ
หนักปู40 นี่
คู่ 40 เป็นหลักอยู่เดี๋ยวนี้
ปู40เป็นหลัก ตัวเน้นนี่คือ36บ่
ของคุณกัญญาก็ข้างล่างเพิ่น4770กะ7447กับ70ตัวเด่นคุณกัญญา
คุณกัญญา
เออ
ตัวเด่น47
4774ทั้งกลับทั้งสองวงทั้งสอง
อืม
แล้วก็70ข้างล่าง
โอ้ล่าง
ว่า ก็บ่แน่ล่างออกบนบนออกล่างคุณกันยาเดี๋ยวนี้บนชอบจะออกล่าง บนเพิ่นบัดใน61 62นี่บัดคุณกันยาน่ะ
อืม
กลับกันกลับขึ้นกลับลง
ตรงกันกับเลขปู่ซึ่งเลขบนเพิ่นออก
โอ้เจมาทางไหนเนาะ
โทรหาว่าให้ไปตัดหญ้าโรงเรียนให้บุญกฐินแล้ว
โอ้
เชิญชวนทำบุญกฐินนำกันวันที่ 30 ซึ่ง
เออแม่นอยู่
แม่
ไล่รถไปก่อนดับก่อน
บุญกฐิน
เสียงเข้าเครื่อง
บุญกฐิน บุญกฐินวัดป่าบ่
กฐินวัดป่าพุทธรักษาวันที่30วันที่30นี่
วันที่เท่าไหร่
แห่กฐินวันที่30แห่เข้าวัดเลย มื้ออื่นบ่ายนี่ก็ไปตั้งเครื่องตั้งหยังซอยกัน ไปตามคนตัดหญ้า
พอดีล่ะหนูก็สิเอากฐินนั่นไปใส่นำแม่ป้าล่ะค่ะ
กฐินหยัง
โอ้อั่นซองกฐินซองผ้าป่า
ซอง เอาไปร่วมกันโลด
สิเอาไปรวมนำมัน
เออ เออ
เจ๊แดงล่ะค่ะ
เออไปร่วมนี่ต้นเดียวกันก็ได้
เพราะว่าอั่น
ต้องเอาไปใส่ต้นเดียวกัน
มาจากหนองบัวลำภูนะคะค่ะ
บ่ หลายแท้บ่
หนูส่งไปจ้ะ
มันเอาไป 30ซอง
ส่ง 30ซองหนึ่งค่ะเอานำเพิ่นบ่หลาย
อ๋อ มาต้นนี่ล่ะได้
ค่ะ
ถวายปู่ให้เพิ่นสร้างศาลา
ค่ะก็สิเอาไปถวาย
อืม
ถวายปู่
นำเจ๊แดงนั่นล่ะให้ไปแห่ไปพร้อมกัน
อืม
แต่ว่าตัวเน้นตัวหนักนี่คือ36บ่
26
อืม 3
เอ้ยมื้ออื่นไปแต่เช้า
ปู่บอกอยู่ไปเช้าหัวตะมาตะวัดปู่เด้มื้อนึง
ลืมเด้มื้อนี้ว่าสิไปกินลาบลืมเลยว่ามื้อกินลาบเพิ่น เดือนสกาวว่าอยู่วัดปู่40เอ้าไปอิหยังดู๋แท้ยังว่าอยู่
เอ้า ก็ไปอยู่หั่นแหล้ว
ที่แท้มากินลาบบ่ชวน
ไปกิน อยู่หั่นแหล้ว
พหัสก็บ่ชวนเดือนสกาวก็บ่ชวน
บ่ประหารหัวตะไปวังใดอะไรนั้น
ลืมคาว
วัดปู่40แต่ว่าตัวเน้นนี่คือ36บ่
36ตัวรองมันก็สิ26 16 35ซื้อเสมอกันก็มาซื้อย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจักสิเท่าใด
อืม อันนี้ซ้ำตัวใดนี่
ซ้ำเบิดซ้ำเบิดเด้ซื้อ
ซ้ำ
ทุก
15
เจ้าแหม
ซ้ำ15กับ 3 กับ
เออซ้ำ15 ซ้ำ 15แต่ว่า
36 กับ 74 47
16 16 36นี่ก็ซื้อทุกเจ้า
อืม
แล้วก็ลอตเตอรี่เออลอตเตอรี่ บ่แม่น36 26นี่
สองโอ้ลอตเตอรี่เป็นชื่อ
26 กับ 36หลาย
โอ้26 36หลาย
โอ้ถ้าแม่ป้าไปมื้อนี้วัดปู่ 40นั่น 36นั่น
หลาย ปวดหัว
อาญะ
หลายบ่
หลายลอตเตอรี่
หลาย
เอ้าคือบ่เอามา
บ่ แม่น
เอามากเลยบ่มีเงินซื้อ
บ่แม่นเจ๊สกาวเอาอยู่บ่
800 พุ่นน่ะ 800มีแต่ปู่ละเอา
บ่
ปู่เพิ่น
เจ๊สกาวบ่เอาแม่นบ่
ชุดละ800
สุดละ
จักใบ
5ใบ800
อ๋อปกติจะ700
บ่เอาแล้ว
อ๋อ
บาดนี้ บ่มีผู้ซื้อว่าแพงแพงก็เลยลดลงมาเหลือ 700
ลงทุนบ่คุ้มทุนเดะล่ะเนาะ มันบ่คุ้มทุนนี่ล่ะได้เท่าใดห้าใบ800บัดนี้มันออกมาเท่าใดล่ะ
บ่คุ้มแล้วแพง
มันสิได้เท่าใดแปดใบ
ก็ใบละ2,000เนาะ
ใบละ 2,000
เออใบละ 2,000แปดใบ
ค่ะ
ก็16,000โอ๊ยลงทุนหลายได้กำไรน้อย
เออได้กำไรหน่อย
จั่งซี้ล่ะเฉพาะคนซื้อได้
บ้านนี้บ้านเลขที่
137
137 FC เพิ่นให้มาถามบ้านเลขที่นี่แหละ
137หมู่ 4
อืม บอกให้มาถามบ้านเลขที่บ้านเจ๊แดงอันเนี้ยเขาแจ้เนี่ยมาเป็นรถเลย
คันบ่ออกบ้านเลขที่เดือนเลขเดือนสกาว37เด้อตัวเด่น
ตัวเด่นของเด่นเดือนสกาว 37บ่
เด่นแม่น 37 36เลขเพิ่นน่ะ
ก็ตรงกับบ้านเลขที่ตัวนี้
36 37เลขเพิ่นน่ะ
อืม
เลขเดือนสกาว36คือ37เพิ่นเฮ็ดได้33ตัวเดียวเพิ่นเอา3ใส่ เพิ่นใส่37
ตรงกันคักเนาะเลขพ่อศักดิ์ครับเลขพ่อศักดิ์ให้เน้น 36พ่อศักดิ์ก็ให้เน้น36
บ่ เข้ากันกับปู่ซื้อไว้โลด
เนี่ย โอ้ยเข้ากันคัก
บ่ฮอดมื้ออื่นบ่มีหม้องซื้อดอก
แม่นอยู่ค่ะ
ยังว่าขึ้นยากอยู่จังไดจังสิหาซื้อได้
แต่ว่ากรุงเทพนี่บ่มีหม้องซื้อดอกนอกจากไปทางไกล มีเดะทางจังหวัดอื่นน่ะซื้อนำญาตินำหยังเราน่ะมีอยู่ มันสิดังแต่ทางเราตั้งแต่สายอันนี้
โอ้อย่าว่าดังแต่ทางเฮาเด้อปู40ดังทั่วโลกเด้อ
ทั่วโลกแต่ว่า
แต่มื้อนี้ก็มา
ไผสิบ่รู้จักปู40ในประเทศไทยนี่
อำเภออื่นน่ะมันพอมีอยู่กรุงเทพก็พอมีอยู่บางแห่ง
อืม อืม
พอมีอยู่แม่นหยังล่ะแม่หมู
แม่หมู
แม่หมูสิมาถาม
โอ๊ย
แม่หมูให้มาถาม
คุณแม่แล้ว
โทรศัพท์งามๆอย่ามาถ่ายเด้อ
หนักหนักตัวใดติ
เบิ่งของแม่หมู บ่งวดเบิ่งหนึงหั่น
หนา <laughs>
อืม เป็นจังไดงวดเบิ่งหนึงงวดนี่คุณแม่
ถามแม่หมู คุณแม่หนักตัวใดติ
นักตัวใดงวดนี่
36
36
หนัก 36
อ๋อ คุณแม่นะ36ติ
อืม
โอ้ เน้นๆเลย
ข้างบนก็สิ
เน้นๆ
โอ๊ยสิถูกล่างถูกบนมั้งข้างบนก็
เอาจังว่า
ซื้อเลขน่ะก็70
บ่อันมาถามเพราะหยังถามเพราะ
74
FC โทรมามื้อเช้านี่ว่าไปถามบ้านเลขที่เจ๊แดงอันเนี้ยฝันเขาแจ้เนี่ยมาให้บ้านเจ๊แดงเต็มรถเลยนั่นน่ะก็เลยมาถาม
โอ้ โอ้ก็เลยมาถามเจ๊แดง
เออเดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็สิโทรมาถามอีก
เจ้างวดก่อนงวดถูกหลายๆก็ฝันว่าเอาเนื้อใส่กะตาเพิ่นถือกะตามาขายแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าเนื้อใส่กะตานั่นมาให้เพิ่นว่านั่น
อืม
ถูกแล้วน่ะนางว่าซั้นถูกแต่บิลแรกบัดงวดว่างหนึ่งเพิ่นก็ว่าถูกแล้วล่ะนางฝันว่าเอาอิหยังมาให้เพิ่นว่านั่น
อืม อืม
งวดนี้เพิ่นก็ว่า ถูกเพิ่นว่านั่น
โอ้
อือ
คันแม่น
เพิ่น
อืม
นั่น
ฝันเกี่ยวซุงวดเจ้าน่ะ
คันแม่นอันนี้คือว่าร้านแตกเล่นบ่คุณแม่
อืม
บ่ถึงมาสามคนก็สิล้านกว่าล่ะ
โอ้ซื้อทั้งเดือนสกาวทั้งรหัสแม่นบ่แม่
เป็นแฟน
36นี่ โอ้
36ล้านกว่า
แต่ว่า แต่ว่าคือซื้อได้สว่างคือเต็มหมดแล้ว
ว้ายเขาไปเอาเนาะ
อืม ซื้อตัวซื้อ
เลขออกมาทีแรกก็ไปเอาแต่พุ่นแหม
อืม
ตัวเดียวเลยบ่แม่
คือเลขเพิ่นออกมาซื้อเลยเดะ
โอ้
ฮะแม่
ฮะ
แม่ซื้อตัวเดียวเลยบ่
โทรค่ะ
ซื้อหลายตัวซื้อ6 ก็ซื้อ26ก็ซื้อ
ผู้ใด
เอื้อยอั่น
35ก็ซื้อแต่ตัวหนักที่สุดก็คือ
ตู่เอื้อยน้องเพิ่นปู่
อืม
โอ
36 อือ
้ หนัก
แต่ว่าเขาซื้อ
15 ก็ซื้อไว้แต่โดนแล้วก็มาซื้ออีก
15น่ะ
โอ้
36ก็ซื้อแล้วซื้อทุกเจ้าทุกเจ้าทุกเจ้า
เอานี่เนาะครับท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่ก็ซื้อ
นะครับท่านผู้ชม FC บอกให้มาถามเนาะครับท่านผู้ชม
เห็นอยู่หม้องใดดึงเอาดึงเอาโลด
ฝันเจียวเจแดงเนาะครับเนาะ
เออ 36 26
ฝันเจียวเจแดงว่าเขาแจเนี่ยมาให้
แต่ว่า
มาลงบ้านเจแดงเป็นรถเนาะครับเนี่ย
อืม
ฝันเกี่ยว
เออฝันก็
ฝันเกี่ยวติ
FC ฝันเจียวบอกให้มาถามหมายเลขที่เจ๊แดง
โอ้
บ้านเลขที่เท่าไหร่
137
137เอา137มันก็ ลงแต้มเดียวเนาะก็เป็น 36เนาะแม่เนาะ
ลงแต้มหนึ่ง
คันบ่ถูกเลขก็แม่น
สนใจบูชาเหรียญปู่ทวดเนาะครับท่านผู้ชม ทักไลน์มาได้นะครับเด้อ เขียนชื่อนามสกุลมาครับปุ้ย เปิด ดวงเนาะครับเนาะเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะครับเนาะ พอปู่เปิดแล้วก็สิมีโชคมีลาภเนาะครับท่านผู้ชม ทักไลน์มาได้นะครับแล้วจะลงเบอร์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ ก็คือสิได้ฟังเจ๊แดงเว้าเนาะครับว่าหนักตัวใดเหรียญตัวใดเนาะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงๆนะครับเด้อส่งมาสู่ผู้สู่คนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม